มองกล้องกัน
เอาไปทั้งหมดเลย
ไปเอาไปทั้งหมด สวัสดีครับผมอ้ำ KSM คลิปนี้ผมจะมาท้าเด็กๆเหยียบลูกโป่งนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ <laughs> นี่ครับจะมีของรางวัลให้ด้วยครับ จะมีขนมมาแจกเด็กๆด้วยครับ ขนมก็หลากหลายครับ ซื้อมาชิ้นละ5 บาท5 บาท10 บาทบ้าง
Okay.
ครับเดี๋ยวผมจะมาเหยียบลูกโป่งกับ เด็กๆนะครับ ผมต่อให้4 คนส่วนผมคนเดียวนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ
หนึ่ง สอง เอ้ยออกมาออกมาออกมา ใครแตกแล้วออกมา
เอาขาที่ไม่ใส่ ลูกโป่งเหยียบเบิร์ดมานี่
เฮ้ยตัวปวดตัวปวด เหยียบอะเหยียบอะเบนเร็วๆ สู้อะรุ่มอะ
ไอ้เบนยกขา เบนยกขาเบนยกขา เอาขาที่ไป ไอ้เซนออก ขายาวขายาว
เอ้ย
เย้ โอ้เหนื่อยมากครับ
ตอนนี้ได้ผู้ชนะแล้วครับผม อ้ำ KSM เป็นไงครับ
เฮ้ยเฮ้ยท้าชิงเหรอ ครับต่อไปก็มาดูรุ่นจิ๋วนะครับ เหยียบเลยภูมิเหยียบภูผาเหยียบเหยียบเลยเหยียบไปแตก เหยียบ เปิดเหยียบครับเปิดเหยียบของภูมิเปิด เปิดเหยียบเหยียบ เหยียบแล้วเหยียบ เหยียบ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 อีกเหยียบ เปิดเหยียบของภูมิแล้วเปิดเหยียบของภูมิแล้วเปิดเหยียบของภูมิ ภูมิเหยียบแล้ว ใช้นิ้วขยี้เลย
เหยียบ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 แตกเลย ไป เบิร์ดเหยียบของภูมิ
เปิดเหยียบของภูมิครับ เปิดเหยียบของภูมิครับ
ภูมิเหยียบเหยียบเหยียบ
ไปเหยียบ
จับยิงเลย จับยิงเลย ผมจับอย่างนี้เลยจับยิงของภูผาเลย
กัดเลยกัดเลย
เดิน
เหยียบของเปิดเหยียบของเปิดเลย เบิร์ดเหยียบของภูมิเลยเบิร์ดเหยียบของภูมิเบิร์ดเหยียบของภูมิ
เหยียบเหยียบเลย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  เหยียบเลย เหยียบเลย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  เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ให้ฟังครับ เฟรมครับเฟรมครับ
แม่เหยียบไม่เหยียบ เอาปิดแล้วปิดเอาอย่าเพิ่งปิดเอาสรุปกันสรุปกัน
ครับทุกคนสำหรับการแข่งขันเหยียบลูกโป่งรุ่นจิ๋วก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อภูมิครับ เย้ได้ที่หนึ่งแล้วเฮ้
แล้วอีกคนหนึ่งทำไมถึงไม่เหยียบอ่ะ
ฮะ
น้องเฟิร์สทำไมไม่ให้เหยียบ
น้องเฟิร์สกลัวครับน้องเฟิร์สกลัวแตกกลัวลูกโป่งแตกก็เลยวิ่งหนีครับ
ร้องไห้อะ
เอาขั้นตอนต่อไปก็จะมาแจกรางวัลให้กับเด็กๆนะครับ
เอา
อ้าวน้องภูมิครับมารับขนมครับ ครับ
กลับบ้านก่อนมองกล้องก่อนมองกล้องก่อน
ไปก่อน
มองกล้องก่อน
นู่นมองกล้องด้วย
มองกล้อง
มองกล้องกัน
เอาไปทั้งหมดเลย
ไปเอาไปทั้งหมด
กลัวลูกโป่งแตก ค่ะเดี๋ยวก่อนเก็บ
เดี๋ยวก่อน
ไปเอาไปให้พี่กิ๊กไปแล้วก็ไปแม่กับทุ่งเหยียด
พูดเหรอ
คนนี้เป็นอะไรถึงแพ้คนนี้เป็นอะไรถึงแพ้นี่นะอ้ำ
ช่วยหยิบของตัวเอง
เป็นอะไรถึงแพ้นี่ฮะคนนี้นี่
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
นั่ง
มองกล้องก่อน
ก่อน กล้องก่อนอ่ะมัน
มองกล้องก่อน
ไปกัน
ครับก่อนครับพี่อ้ำก่อน
รับขนมครับ น้องภูผา
ไปทั้งหมดเลยครับ ของเฟิร์สสองพอไหม ลูกอมด้วยเลย
เปิดครับ
ขอบคุณครับ
ไปก่อน มองกล้องมองกล้องเลย
มองกล้องด้วย
เอาไปทั้งหมดครับ
เอาไปทั้งหมด
เอาไปทั้งหมด ต่อไปก็จะเป็นรุ่นผู้ใหญ่นะครับ เข้าแถวมา
ไป
คนละหนึ่ง
คนละอันพอคนนั้น คนละหนึ่งพอ เอาลูกอมไปด้วยอันหนึ่ง
ผมเดี๋ยวมันจะแตก
เอาสองเลยให้สองเลย
ผมอย่าเหยียบ
เอาไป
อันนี้แบบคลายมันจะโอ้ยอย่าของพี่เอาอย่าเหยียบ
เฮ้มาเอา
มาแกะขนมมานะ ดูดีๆเดี๋ยวแตกเดี๋ยวเพื่อนจะแตก มา ลูกนะ ไอ้บู
ได้ครบทุกคนยังก็สำหรับคลิปนี้บอกเลยนะครับว่าทั้งเหนื่อยและฮาครับ ก็เล่นๆขำๆนะครับไม่ต้องการดราม่านะครับแค่สนุกครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ